เลยช่วงที่แบบว่าโควิดแรกๆเนี่ยคือนางก็อวบแบบ สามีฝรั่งเลี้ยงดีไงเข้าใจป่ะสามีฝรั่งเลี้ยงดีกินอ่ะคืออาหารฝรั่งก็แบบหนึ่ง หนึ่งขนมปังสองอ่ะคือแม่น่ะแม่น่ะคือจากที่แม่เคยหนักแบบมากๆทีนี้แม่แม่มากินแล้วแบบขับถ่ายดีขึ้นหนึ่งสองคือเบาลงจริงท้องเบาลงจริง จริงๆ
สะดวกสะดวกใช่
แล้วตอนนี้คือแม่น่ะแล้วตอนนี้คือแม่น่ะขายเองแล้วแบบเพื่อนๆที่อยู่เมืองฟินแลนด์ใครจะเอาโปรเอา ใครจะเอาโปรโมชั่นเอา วันนี้แม่มาถึงประเทศไทยแล้วขอแน่จัดโปรให้ใครจะเอาโปรโมชั่นเอา ใครจะรับโปรโมชั่นพูดมา ใครจะรับโปรโมชั่นพูดมาเลยผมจะจัดให้ตอนนี้เลยผมจะจัดโปรพี่น้องช่วงไปตอนนี้เลย ใครจะเอาโปรพูดมาเลยจะจัดให้ อ่ะใครจะเอาโปรอ่ะ บอกมา โปรวันนี้ผมจัดให้เลยอ่ะ ฉลอง ฉลองคุณแม่เขา เขาเข้ารักษา
อ๋อ
อันนี้คือรักษาเฉยๆนะถ้าเกิดออกมาแล้วก็ฉลองอีกแต่ว่าอันนี้คือ จะใส่เลย ขอแน่จัดโปรให้สำหรับคนอยากลดหุ่นควบคุมน้ำหนัก
ลงใช่
สำหรับใครอยากควบคุมน้ำหนัก อยากลงทุนใครจะเอาโปรพิมพ์มาใครจะเอาโปรบ้างเอาพิมพ์มาใครจะรับโปรพิมพ์มาใครจะรับโปรพิมพ์มา ใครจะรับโปรโมชั่นพิมพ์มา วันนี้ขออนุญาตจัดโปรโมชั่น นะครับผม ซื้อกาแฟสองกล่อง แถมหนึ่ง ซื้อสองแถมหนึ่ง วันนี้ขออนุญาตจัดโปรโมชั่นซื้อกาแฟสองกล่องแถมหนึ่งโปรนี้ไม่ได้มาง่ายๆใครรับโปรสองแถมหนึ่งคลิกลิงก์ไลน์ตรงนี้ ใครอยากควบคุมน้ำหนักอ่ะให้คุณแม่พูดเลยว่าคุณแม่กินแล้วเป็นไงบ้างหลังจากคุณแม่ดื่มแหม
อ่าแต่ว่าขอบอกอ่า
ท้องจับลำไส้สภาพคือเป็นยังไงบ้างที่ใส่มาคือแบบกินแล้วเป็นยังไงบ้าง
จะว่าฟังได้กาแฟนี่จริงๆไม่ใช่ลดความอ้วนนะจริงๆมันไม่ใช่นะอย่าอย่าเข้าใจว่าไปกินปุ๊บน้ำหนักจะลงปั๊บมาแมนคุณต้องควบคุมอาหารด้วยแต่แอลกอฮอล์นี่สำคัญ
อืม อืม อ่า
แอลกอฮอล์สำคัญมากเลย
เบียร์สำคัญ
อ๋อถ้าคุณยังกินลงขนาดไหนแต่มันก็คือลงซาแต่ถ้าว่าแอลกอฮอล์นี่คือว่าลงเร็วมาก
อืม ครับใครรับโปรคลิกลิงก์ไลน์ตรงนี้ใครรับโปรคลิกตรงนี้กดตรงลิงก์ไลน์นี้แล้วบอกแอดมินว่ารับโปรโมชั่นวันนี้สองแถมหนึ่งสองแถมหนึ่งสองแถมหนึ่งหกร้อยสามสิบบาทปกติสามกล่องแปดร้อยเจ็ดสิบมือนี่หกร้อยสามสิบบาทจ่ายแค่สองกล่องเอาฟรีไปเลยนะครับผมจ่ายแค่สองกล่องรับฟรีหนึ่งกล่องใครจะเอาคลิกลิงก์ไลน์ตรงนี้แล้วบอกแอดมินว่ารับสองแถมหนึ่งรับสองแถมหนึ่งบอกแอดมินเลยว่า
ค่าส่งล่ะ
ฮะ
ค่าส่ง
ค่าส่งรวมไปแล้วหกร้อยสามสิบบาท หกร้อยสามสิบบาทรวมส่งจ่ายแค่หกร้อยสามสิบ